รายการคมชัดลึก ก็ชี้แจงไป แต่คนในคนในโลกออนไลน์ไม่หยุดนะครับ คืออันนี้น่ากลัวเหมือนกัน
ครับ
เขาเขาไม่หยุดอ่ะเขาก็โหไปขุดขุดประเภทประเภทกระบวนการล่าแม่มดนะคือ ไปขุดว่าอดีตเนี่ยเขาทำอะไรโปรดิวเซอร์ของอดีตเคยไปลงชื่อร่วม เอ่อไอ้คัดค้านสิบเก้ากันยาอะไรไปเรื่อยเลยคือจริงๆต้องมีความอดทนนะต่อเสียงวิจารณ์ไม่ว่ายังไงก็ตามเราเราทำสื่อเราต้องอดทน ก็ ไปท้าตีท้าต่อยเลยคราวนี้ <laughs> ตีท้าต่อย
มันเหลือเกิน
มึงมันเลยขึ้นมึงกูอะไรแบบ มาเจอกันเอ่อที่ชั้นสิบสองเอที่เนชั่นเลยใครใครข้องใจเลย
แล้วแล้วมีคนไปไหมพี่
ไม่มีไม่มีเกือบเกือบมีเหมือนกันนะเกือบมีเหมือนกันก็ก็ก็อย่างนี้เราเราเราก็ว่ากล่าวตักเตือนก็ลงโทษโดยกระบวนการของเราเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นการผิดหลักจรรยาบรรณข้อหนึ่งของเราที่ว่าการแสดงความคิดเห็น
ครับ
คือคือการรับฟังความคิดเห็นจากจากคนดูคนอ่านเป็นเรื่องสำคัญแล้วถ้าจะ ชี้แจงเนี่ยต้องชี้แจงด้วย ภาษาที่สุภาพ นะน้อมรับไม่ใช่ไปท้าตีท้าต่อยยืนยืนการว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถูก
คือแทนแทนที่จะบอกว่ามึงมาชกกับกูก็บอกคุณมาชกกับผมมันเถอะอย่างนี้ใช่ไหม
ถูก
สุภาพขึ้นมาใช่ไหม
ก็ก็
แล้วจบยังไงครับพี่เรื่องนี้
เพราะ ก็ก็ผมว่าเวลามันก็พิสูจน์ตัวเองอะว่า เราเองเนี่ยได้บอกแล้วว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่ต้องการเป็นพื้นที่สาธารณะ
ครับ
คนดู Nation Channel จำนวนมากนะ คิดว่าเราจะต้องเป็นสีเหลือง
ฮะ
ก็คือว่าไม่ต้องมีสีแดงคนคนที่มีความคิดต่างมาพูดเลยนะครับก็คือว่ามันไม่ถูกใจอ่ะคือผมก็บอกมันไม่ถูกใจอ่ะถามว่าถูกต้องไหมถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ คนที่วิจารณ์เขาก็ยอมรับนะไม่ถูกใจ
ครับ อืม
เออยอมรับเขาก็ยอมรับในช่วงนั้นแล้วพอเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ย ผมว่าก็ปรับสภาพจิตใจก็ตอนนี้ไม่เห็นมีอะไร
ฮะ
ผม หนูหลิงออกแม้กระทั่งช่องสิบเอ็ด วันก่อนที่ที่คุณองอาจชวนผมไปทำรายการที่นั่นผมก็ไปผมบอกโอเคนะ
ฮะ
แน่ใจนะโอเค วันแรก ผมเชิญมาหมดเลยให้เชิญมาหมดเลย
แล้วเป็นไงฮะ
ทั้งจตุรนต์ทั้งหนูหลิงทั้งใครต่อใครแล้วก็หมอที่รันอะไรคนละฝั่งก็
ฮะ ฮะ
ผู้ประกาศแทบตาย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
คุณคุณจำฝันแทบตายแทบตายแต่ก็ไม่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับแล้วก็เอาเทปนั้นเรามาออกอยู่ใน
ครับ
Nation Channel ผมก็ไม่เห็นมีปฏิกิริยาจากจากคนอ่ะคนคนดูว่า เอาใหม่ละ Nation Channel เอาหนูหลิงใหม่ละ
ครับ อืม
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนั่นแสดงว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนเนี่ยมันมันเป็นช่วงๆนะ
นะฮะ ครับเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องนี้ต่อไปที่คุณสุรนันท์ดีกว่าฮะ พวกช่องสิบเอ็ดเขาบอกว่าช่องสิบเอ็ดอ่ะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากถ้าใครไม่พูดไม่ถูกใจรัฐบาลเมื่อไหร่ก็ตัดเดี๋ยวนั้นเลยและเคยมีกรณีที่ดูดเสียงเลยกำลังพูดพูดอยู่กำลังวิจารณ์รัฐบาลอยู่ สิบเอ็ดหรือเปล่า ในฐานะเคยคุมมาก่อน
เอ่อผมว่าต้องถอยมานิดหนึ่ง
ครับ
เพราะเมื่อกี้เราตกลงกันแล้วว่า เราจะไม่ยอมให้คุณภิญโญพูดมาก
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
เราพูดเล่นนะครับเอางี้ผมผมขอถอยนิดหนึ่ง
ครับ ได้ได้ได้
นะแล้วเดี๋ยวผมจะพูดเพราะว่าที่สิ่งที่คุณภิญโญถามเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากถามตั้งแต่คุณตั้งแต่โต้งตั้งแต่คุณอดิศักดิ์แล้วแล้วก็มาถามผมเนี่ยคือมันมีสองแกนที่เรากำลังดูกันอยู่คือแกนระหว่างเหลืองแดงซึ่งเป็นวิกฤตปัจจุบัน
ครับ ครับ
กับแกนระหว่างรัฐบาลกับสื่อ นะครับนี้ไอ้แกนเหล่านี้เนี่ย ผมขออนุญาต ในฐานะที่ผมเคยนั่ง เป็นนักการเมืองแล้วก็ได้นั่งเป็นรัฐมนตรีได้เป็นโฆษกพรรคซึ่ง ตอบโต้กันตลอดนะครับแล้วก็พึ่งพาสื่อในขณะเดียวกันก็วิพากษ์ตอบโต้กับฝ่ายค้านแต่ในขณะเดียวกันก็มีบทบาทที่ทั้ง พูดกันตรงๆว่าล็อบบี้สื่อว่าทำไมข่าวนี้ไม่นำเสนอทำไมข่าวนี้นำเสนอหรือบางทีก็ต้องตอบโต้และก็วิพากษ์กลับเหมือนกันในงานในลักษณะที่ว่าเอ๊ะทำไมนำเสนอมุมนั้นมุมนี้ พอมาเป็นสื่อเองจริงๆผมไม่เรียกว่าตัวเองว่าเป็นสื่อเท่าที่เท่าคนเหล่านี้เพราะพวกท่านเหล่านี้เนี่ยอยู่มา สามสิบสี่ ปีผมเรียกผมว่าเป็นคอลัมนิสต์เป็น commentator มากกว่าคือมาเขียนคอลัมน์มาให้ความเห็น นะครับเราก็ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่ง ว่าเออมันก็มีมุมมองนี้แต่ในตอนที่ผมเป็นรัฐมนตรีหรือตอนที่ผมเป็นโฆษก ผมก็ต้องยอมรับอย่างว่ามันมีพื้นฐานความแตกต่าง ผมไม่ค่อยสนใจนะ ผมอาจจะสนใจข่าวบางข่าวนี่โตกันมาด้วยกันตั้งแต่ห้าขวบถามว่ามติชนเคยวิพากษ์อดีตนายกทักษิณรุนแรงไหมเคยข่าวสดเคยไหมเคยถามว่าเคยผมเคยโทรมาคุยกันไหมเคย ไม่ได้คุยกันว่าจะเพราะเป็นเพื่อนกันแล้วต้องช่วยกันนะคุยกันในฐานะเราอาชีพต่างกันยืนคนละบทบาทหรือคุณพี่อดิศักดิ์ผมก็เคย ต้องวิพากษ์ต้อง ทำแล้วก็ไม่ใช่ว่าเกิดในประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ ถามว่าทำเนียบขาวเนี่ยโทรล็อบบี้ข่าวนิวยอร์กไทม์วอชิงตันโพสต์ทุกวันไหมโทรกันกระจุยเลย
ตกลงเรื่องปกติการที่คนในรัฐบาลจะโทรหาสื่อ
มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติในการล็อบบี้ข่าวในการขอร้องในการขอให้เสนออีกมุมมองหนึ่งแต่ไม่ใช่เรื่องปกติในการข่มขู่
ครับ
อันนี้ต้องแยกนะ
ครับ
มันมีมันมีเส้นแบ่งที่ชัดอยู่นะ คือถ้า
นี่ก่อนก่อนจะไปต่อผมซักตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะไหนๆมาเยี่ยมบ้านมติชนเขาแล้วคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์วงเล็บเจ้าเก่าเราเนี่ยก็บอกว่าตอนที่วิจารณ์คุณทักษิณหนักๆเนี่ยโฆษณามติชนหายไปนิดหน่อยประมาณยี่สิบห้าล้าน
เออ เหรอฮะ
ครับ
แล้วแล้วมติชนได้โฆษณาจากรัฐบาลตอนนี้เท่าไหร่
อ่าคนละยุคกันเอายุคนั้นก่อน
อ่าใช่ไหม ไม่ใช่แต่ว่าอย่างนี้ไง
ตอนตอนที่
พี่โต้ช่วยยืนยันหน่อย
ว่า
ตอนตอนที่
ว่าจริงหรือเปล่า
อันนี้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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวปฎิรูปสื่อเดี๋ยวผมจะวิพากษ์เรื่องนี้นะ
ตอนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ครับครับ
ผมแซวนิดเดียวคือตอนที่คุณทักษิณเป็นรัฐบาลวิพากษ์คุณทักษิณโฆษณารัฐบาลก็ รัฐบาลวิพากษ์ประชาธิปัตย์โฆษณารัฐบาลก็หายไป
อ่า อ่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นอีกเรื่องนะอันนี้ผมขอแตะไว้ก่อนนะเพราะอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะซึ่งสำคัญมาก
ครับ
นะครับแล้วมันถ้าเกิดพูดเรื่องปฎิรูปสื่อซึ่งคำนี้จริงๆมันไม่ใช่อ่ะแต่ว่ามันมีเรื่องที่ต้องพูดกันเรื่องเส้นแบ่งระหว่างโฆษณากับเนื้อข่าว ซึ่งผมเราเคารพในสองสำนักนี้นะเอาพูดตรงๆพูดเลยก็ได้ว่าถ้าเกิดเป็นสื่อต่างประเทศ
ครับครับ
เขาเรียกว่า China Wall คือกำแพงเมืองจีนระหว่างฝ่ายธุรกิจกับฝ่ายข่าวเนี่ยมันต้องแยกกันชัด ใช่ไหม โฆษณาคุณทักษิณจะให้คุณบริษัทในเครือท่านอดีตนายกทักษิณจะให้โฆษณาข่าวสดหรือเนชั่นหรือไม่ไม่ควรกระทบกับเนื้อข่าว
ครับ
ใช่ไหมครับเหมือนกันรัฐบาลจะให้หรือ แล้วมันก็ไม่กระทบทั้งสองสำนักเนี่ย นะครับเขาอาจจะบ่นว่าโอ้โหมันตกคนอาจจะเอาไว้วิพากษ์ว่าเอาค่าโฆษณามาบีบ ถ้าเขาไม่กระทบกับเนื้อข่าวที่เขาเสนอผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราต้องชัดแต่บางสื่อมี
ครับ
ต้องยอมรับว่าบางสื่อมีนะครับว่าการเอาโฆษณาการโฆษณาเสร็จแล้วไปทำให้เนื้อข่าวเพื่อเชียร์คนนั้นคนนี้มี นะครับน้อยลงเพราะว่าจริงๆแล้วผู้บริโภคเป็นผู้ผู้ที่เสพสื่อเป็นผู้ที่ตัดสินเองว่าใครดีไม่ดี แต่มันมีอันนั้นอันนั้นเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมาเรื่องเก่าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ตรงนี้พี่ต้องตอบก่อนดีกว่าตรงนี้ขอมติชนตอบก่อน
เห็นไหม อ่า
เนี่ยคุณสุรนันท์บอกไม่กระทบกับเนื้อข่าว นั้นก็ขออนุญาตตัดไปสักยี่สิบห้าล้านแล้วกันจริงๆมันมีแรงส่งผลสะเทือนต่อการทำงานของนักข่าวหรือเปล่า หารยี่สิบห้าล้านนะ
มันเป็นได้สองด้านนะครับ
ครับ
มันทำให้กลัวก็ได้มันทำให้ฮึดก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยผลมันจะออกมาว่าฮึด
ครับ
ธรรมชาติมนุษย์เนี่ยมันไม่ชอบถูกเตะอยู่ข้างเดียว นะครับอันนี้อันนี้เดี๋ยวผมผมเล่าให้ฟังก่อนผมเนี่ยสนิทกับท่านนายกทักษิณก่อนที่จะเป็นนายกนะคุณสุรนันท์จะทราบดี ตั้งแต่ ยังไม่มีอะไรเลย ตกต่ำนะครับกลับมารุ่งเรืองอะไร คุยกันมีคุยนั่งกินข้าวนะเจออะไรเงี้ยคุยกันสองเดือนสามเดือนผลตลอด ท่านเป็นนายกได้สักหกเดือนแล้ว กว่า ถามว่าทำไม ไม่สนุก ไม่สนุกเพราะว่าเดิมก่อนท่านเป็นนายกเนี่ยเวลาคุยกันเนี่ยห้าสิบห้าสิบ คุณพูดครึ่งผมพูดครึ่งสนุก
ครับ
นะฮะการคนคุยกันเนี่ยมันต้องต้องต่างคนต่างฟังต่างคนต่างพูดนะครับเคารพซึ่ง คุณเป็นนายกใหม่ๆคุณพูดหกสิบคุณพูดเจ็ดสิบผมพูดสามสิบใครทำได้ผมเป็นนักข่าว ผมต้องการข้อมูล นะครับ ผม อยากได้ข่าวมากกว่าอย่างอื่นทั้งหมดในโลกนี้ แต่พอคุณเริ่มพูดแปดสิบคุณเริ่มพูดเก้าสิบสุดท้ายคุณพูดเก้าสิบเก้าเจอกันผมครับอย่างเดียวเนี่ย เฮ้ย สนุกว่ะ ผมไม่สนุกด้วยไม่เจอดีกว่าเจอเดี๋ยวทะเลาะกัน เหมือนกัน เหมือนกับเรื่องที่คุณถาม เอ๊ะ มันไม่เกี่ยวกันเลยว่ะก็คุณสุรนันท์บอกมันไม่เกี่ยวโดยหลักการคุณไม่เกี่ยว เวลาคุณพูดออกพับลิกคุณก็บอกเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกัน แต่เวลาถึงจริงคุณเตะตัดขาอย่างเงี้ย เอ๊ะคุณให้ผมทำไงดีวะผม จ่องจ่องหงอหงอคลานเข้าไปหา หรือว่า เอาวะ สักตั้ง สักสัก
สักตั้งนี่คือทำไมคือเขาเตะตัดขานักข่าวมานักข่าวทำไมฮะบีบไข่รัฐบาลกลับไป
ก็เตะมันก็ถูกมันจะยากอะไรมันมีมือมีเท้าเท่ากันเพียงแต่มือเท้าก็ใหญ่กว่าเราแค่นั้นเอง
คุณปิโยและนั่นคือสิ่งที่ควรจะเกิดนะ
ครับ
เอาพูดตรงๆคือสื่อก็ต้องปรับตัว คือต้องยืนบนขาตัวเองให้ได้ ใช่ไหมครับในคุณเป็นบริษัทมหาชนทั้งข่าวสดยังไม่เป็นแต่มติชนเป็นเนี่ย เนชั่นเป็นเนี่ย
ข่าวข่าวสดไม่ได้ถือหุ้นเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็ก็ก็แหมเราอุตส่าห์ช่วยแล้วก็อยากให้เข้าตลาดหลักทรัพย์เร็วๆจะได้พี่เมฆอยู่แถวนี้จะได้ช่วย
บริษัทลูกบริษัทลูก
แต่ว่าอย่างนี้ ผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วการถูกทดสอบสื่อที่ถูกทดสอบอย่างนี้เนี่ยในที่สุดยืนได้เนี่ยมันเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆผมไม่ว่าถ้าผม happy นะในฐานะถ้าเกิดผมแม้ถ้าผมกลับไปเป็นนักการเมืองอีกครั้งเนี่ยผมก็ happy ถ้าสื่อเป็นอย่างนี้ ผมไม่ happy ถ้าเกิดสื่อนี้ ถูกซื้อถูกล็อบบี้ถูกบีบจนกระทั่งเข้าข้างนู้นข้างนี้มันไม่ควร
แต่มันควรจะกลับไปที่หลักการดั้งเดิมก่อนหรือเปล่าว่านักการเมืองมันไม่ควรมีอำนาจทำทุนแล้วเข้ามาแทรกแซงแล้วใช้ทั้งสองอำนาจพร้อมกันเนี่ย
แต่ผมแต่ผม นี่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะ มันใช้ดังนั้นแหละ
ครับ
เดี๋ยวจะถามเรื่องนักการเมืองเดี๋ยวถามเรื่องสื่อเดี๋ยวก่อนจะไปถึงอะไรครับขออนุญาตอธิบายนิดเดียวนะครับอธิบายในเชิงโครงสร้างทางธุรกิจของสื่อนิดเดียวนะครับ ปัญหาของโครงสร้างทางธุรกิจสื่อในเมืองไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือทีวีเนี่ยนะครับมันมีปัญหาในตัวมันเองอยู่ ถ้าเป็นสื่อสิ่งพิมพ์มาจิ้นมันต่ำมากถูกไหมครับผมขายหนังสือพิมพ์เล่มละสิบบาทคุณอดิศักดิ์ขายเล่มละยี่สิบแต่คุณอดิศักดิ์หน้าเยอะกว่าผม สิบบาทเนี่ยจริงๆถ้าท่านไหนทำธุรกิจเป็นเอเย่นต์หนังสืออยู่แล้วจะรู้ว่าท่านซื้อผมไปเล่มละเจ็ดบาทยี่สิบหกสตางค์ นะครับ ต้นทุนผลิตของผมเนี่ย รวมค่าขนส่งแล้วนะครับยังไม่รวมค่าขนส่งขณะนี้ราคากระดาษที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบเหรียญต่อตันยี่สิบเอ็ดบาทต่อกิโลโดยประมาณเนี่ยนะครับ มันตกเล่มละหกบาทสี่สิบ
ครับ
หกบาทสี่สิบผมขึ้นเครื่องบิน ปั๊บ ส่งไปเชียงใหม่ส่งไปภูเก็ตส่งไปสงขลาเนี่ย ผมไม่มี margin เลยนะครับ ผมต้องขายหนังสือพิมพ์ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถึงจะไม่ขาดทุนนี่กรณียังไม่มีโฆษณา เพราะนั้นมันถึงมันถึงสำคัญว่าเออทำไมมันต้อง balance ให้ดีในหนังสือพิมพ์ทำไมต้อง balance หนังสือ ยอดขาย นะครับกับโฆษณาให้ดี ทีวีก็เหมือนกัน มีไม่กี่ประเทศในโลกเผอิญ ขอประทานโทษผมขออนุญาตไม่ไม่ทวนย้อนที่ที่ ได้เขียน เข้าใจว่าทางทางผู้ดำเนินรายการของท่านคงซีล็อกแจกไปแล้วนะครับ มีไม่กี่ประเทศในโลกมีประเทศเผด็จการเท่านั้นที่ รัฐ ยึดสัมปทานทีวีเอาไว้ ประเทศไทยเนี่ยบอกว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับ
ไม่จริง
ไม่จริงเพราะว่าคุณยึดสื่อไว้หมดยึดสื่อ หลัก อย่างหนึ่งคือ โทรทัศน์และวิทยุเอาไว้ ถ้าไม่ใช่ของรัฐโดยตรงก็เป็นสัมปทานซึ่ง อเมริกาไม่มี อังกฤษไม่มี ญี่ปุ่นไม่มีใช่ไหม มันจะอาจจะมีช่องหรือสถานีที่เป็นของรัฐ แต่หนึ่งเดียวเท่านั้น หนึ่ง หนึ่งในหลายพัน ครับไม่ใช่คุณสองร้อยกว่าสถานีหลักวิทยุเป็นของรัฐทั้งหมดใครอยากทำต้องไปซับต่อเฮ้ยไม่มีทางคุณไม่มีทางพัฒนาสื่อขึ้นมาได้ในบรรยากาศที่ มันเป็นกรอบเป็นขอบเขตของอำนาจ ไม่มีทาง แค่พูด พูดไม่ได้เต็มที่ก็ก็แย่แล้ว
ครับ
พูดพูดอยู่เสียงหายไปอ่ะคุณพูดเอง
ดูดเลยดูดเลย
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในในบรรยากาศอย่างนี้เนี่ย ก่อนจะไปปฎิรูปสื่อมันต้องจัดโครงสร้างกันให้ถูกก่อน
ครับ
นะครับอย่างแรก step แรกเลยคือรัฐออกไป ในความเห็นของผมนะครับผิดถูกไม่รู้ถอยไปถอยไปถอยไปคุณขายมาให้หมดคุณได้เงินอีกมหาศาลคุณอยากเอาเงินนี้ไปทำอะไรคุณจะไปปฏิรูปสื่อตั้งเป็นกองทุนสร้างสื่อที่ดีคุณจะทำมันทำเลยแต่ คุณอย่ามาประมูลทีวีสามสิบปีประมูลทีไรแม่งมีคนรวยทุกที คนที่ไม่ควรรวยรวยขึ้นมาทุกที
ชื่อชื่ออะไรนะคนที่รวยขึ้นมา
ไม่บอกนะเพราะไปขึ้นศาลนั่นก็คุณพินโยขึ้นของขึ้นของมาสี่คนแล้ว
ถ้าถ้าจะเอ่ยชื่อขอลงไปข้างล่าง ถ้าจะเอ่ยชื่อขอลงไปข้างล่างขี้เกียจเป็นจำเลยร่วม
ไม่ได้นะครับคุณ คุณทำรายการวิทยุผมไม่เคยทำ คุณพูดผิดหูผู้มีอำนาจมันสั่งกันในท่าไหนไม่รู้รายการคุณซึ่งควรจะมีสามารถเซ็นกันไว้สามปีแม่งออกได้หกเดือนหายถูกไหมพี่ พี่เขารู้ดีกว่าเพราะว่าเนชั่นจะมีประสบการณ์ทำ